เช้านี้เราจะไม่ทำข้าวกินนะคะ อยากกินอย่างอื่นบ้าง ก็เลยให้พ่อบ้านไปซื้อ อาหารเช้าจากข้างนอกนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ ของถนนเส้นนี้เลยนะคะ ถนนหลักใกล้บ้านนี่แหละ เขาขายขนมหวานนะคะ ด้านในร้านจะเป็นขนมหวาน ด้านนอกร้านจะขายเป็น ปูรี่ ก็คือแป้งทอดกลมๆที่เห็นในถาดข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็จาเลบี้ แล้วก็ซับจี้ ซับจี้ก็คือกับข้าวอะค่ะ ส่วนมากมักจะเป็น มันฝรั่งกับ ถั่วลูกไก่นะคะ มีน้ำ เป็นน้ำแกงเลย กินกับปูรี่คืออร่อยมาก นี่นะคะ คนทำ เขารีดแป้งเก่งมากเลยอะ สองทีไม่เกินสามทีได้แล้ว เป็นเรารีดนี้เป็นสิบ ก็จะได้ปูรี่สักแผ่นหนึ่ง ทั้งรีดด้วย ทั้งเอาใส่กระทะไปด้วยนะคะ ทำแบบว่าชิลมากเลยอะ คนซื้อก็ยืนรอไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการทุกอย่างร้อนๆ กับข้าวเขาจะทำใส่หม้อไว้แล้วนะคะ ลูกค้ามาก็ หม้อมันก็จะตั้งอุ่นร้อนไว้ตลอด เวลาลูกค้ามาก็สามารถตักใส่ถุงได้เลย สิ่งที่จะต้องทอดร้อนๆก็คือ เอ่อ ปูรี่นะคะ แป้งทอดตัวเนี้ย แล้วก็จาเลบี้ เราก็สั่งไปเลยว่า เราจะเอาปูรี่เท่าไหร่ อย่างที่บ้านมี อ่า เจ็ดคนนะคะ คนหนึ่งก็จะกินไม่เกิน สี่ห้า แผ่น ก็นับไป นะคะ แล้วก็ซื้อจาเลบี้สักโลหนึ่ง ซื้อปูรี่ไปเท่าไหร่ เขาจะให้ แกงอะนะคะ กับข้าวอะ มาตามจำนวนปูรี่ที่ซื้อนะคะ คือกะว่าพอกิน ไม่ต้องบอกว่าเอาหนึ่งกิโล สองกิโลอะไรแบบนี้ไม่ต้องนะคะ เขาจะให้มาพอเลย ซื้อห้าสิบปูรี่ ก็ เขาก็จะให้น้ำแกงมาเป็นถุงใหญ่มากๆเลย แบบต้องพอสำหรับห้าสิบ ปูรี่นะคะ แล้วลูกค้าแต่ละคนที่มาซื้อเนี่ย มาซื้อน้อยๆไม่มีค่ะ เขาจะมาซื้อกันแบบเยอะๆอย่างเงี้ย คือเช้านี้ ทั้งคนทั้งบ้าน จะไม่ทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มาซื้อไปกินทั้งบ้านเลย แล้วบ้านคนอินเดียนี่แต่ละคนก็แต่ละบ้านก็ มีกันอยู่หลายคนอะนะคะ แล้วก็ จะซื้อในปริมาณที่ค่อนข้างมาก ตอนนี้เขากำลังสั่งให้ ผู้ช่วยนะคะ หยอดขนมเจลบี้ไปพลางๆก่อน เพราะว่า ตัวปูรี่จะต้องรีดก่อนนะคะ ให้มันได้เยอะๆ เวลาทอดมันจะได้เต็มกระทะ นี่ค่ะ เจลบี้ คนหยอดนี่ข้อมือต้องแข็งพอสมควรนะ อ่อนๆนี่ไม่ได้เลย มันจะ เหลวเละไปคนละทิศละทางไม่เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ทำไมเขาต้องเอาซ้อนกัน เพื่อกดให้ อันที่อยู่ล่างสุดนะคะ จมในน้ำมันให้มากที่สุด มันจะได้สีสวย เสมอกันนะคะ คนหยอดนี่ก็ชำนาญมากเลย อย่างว่าแหละทำทุกวันเนาะ เจลบี้เจ้านี้ แม่หญิงชอบสไตล์นี้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะ แป้งด้านนอกกรอบ ด้านในฉ่ำ นุ่มนะคะ แม้แต่เย็นแล้วก็ยังคงกรอบนะ คือ เจลบี้สไตล์นี้แม่หญิงชอบ แต่บาง ร้านเนี่ยเขาจะทำเป็น เหมือนแห้งๆอ่ะ อันนั้นไม่ชอบกิน กัดไป มันกรอบๆแข็งๆร่วนๆ ก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ เราจะชอบแบบนี้เลย แบบ original ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่มกัดแล้วน้ำเชื่อมไหลมาตามฟัน อื้อหือ มันฟินมากเลยนะ กินเสร็จแล้วไม่ต้องเช็คน้ำตาลนะคะ หามไปโรงพยาบาลเลย เนี่ยค่ะ เขาจะทอดให้เหลืองประมาณนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใส่สีใดๆทั้งสิ้น ทอดให้เป็นสีนี้เลย แล้วลงไปชุบน้ำเชื่อมมันจะเป็นสีนี้ ร้านไหนที่ออกเป็นสีแดงๆนั้นคือใส่สีนะคะ แน่นอน จาเลบี้ร้านนี้ขาย โลละหนึ่งร้อยห้าสิบรูปีนะคะ ก็คือประมาณ หกสิบบาท กิโลละหกสิบบาทเท่านั้น ถามว่าทำไมอาหารอินเดียที่ประเทศอินเดีย ถึงราคาถูก ถ้าเทียบกับอาหารไทย ค่าเงินมันต่างกันนะคะ ค่าเงิน ของไทยเนี่ยจะแพงกว่าของอินเดียถึง สองจุดห้า เท่า คือของบ้านเขาก็ว่าแพง สำหรับบ้านเราก็ว่าถูก ก็เหมือนเหมือนกับเงินดอลลาร์ค่ะ ฝรั่งมาเที่ยวไทยบอก อุ้ยถูก ถูก เราก็ว่าแหม แม้แต่ไข่ยังแพง พอบ้านได้ของแล้วนะคะ ก็กลับบ้านกันละทีนี้ เช็คของเรียบร้อย